วันนี้จะพูดถึงเรื่องการ ประมาณการราคานะครับ สำหรับงานหลวงเนาะงานงานงานหลวงที่ งานเอกชนนี่เราเราจะไม่พูดนะครับ มันก็เหมือนเหมือนกันคล้ายๆกันนะครับเวลาเรา เสนองานเสนอประมาณการราคานะครับหรือใบเสนอราคานะครับ ให้กับ ผู้ว่าจ้างนะครับ สิ่งสำคัญนะครับมันจะมีรายการหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับ ถ้าเป็นเอกชนนะครับที่ที่เราเสนอทั่วไปเนี่ยมันก็จะเป็น กำไรค่าดำเนินงานค่าดำเนินการนะครับ ตอนนี้เราจะบวกไว้เพราะว่ามันมันมีปัจจัยหลายอย่าง สมมุติว่าเราเรารับงานค่าแรงครับ ส่วนงาน ที่ผมทำอยู่เนี่ย มันจะเป็นการประมาณราคานะครับ ทุกอย่างมันจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ คำว่าไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็คือว่า เราไม่รู้หรอกครับว่า ปัญหาหน้างานที่มันเกิดมันจะมีขนาดไหน ปัญหาหน้างานมันจะเราจะเจออะไรบ้างมันไม่ไม่รู้ครับ คือบางทีเราก็คิดว่าตัวเองเนี่ยทำร้อยเปอร์เซ็นต์ไปแล้วนะครับแต่มันก็มันก็มีข้อผิดพลาดอยู่แล้วนะครับ ที่ผมทำมาตลอดผมก็จะ ทำ ข้อสุดท้ายนะครับก็คือเงินแก้ปัญหานะครับ เงินแก้ปัญหาก็คือว่าเงิน ที่ต้องซื้อของนะครับที่ต้องซื้อของแล้วก็เงิน ซื้ออะไรต่างๆที่มันนอกเหนือจากเราประมาณการนะครับสมมุติว่า เราทำ ซื้ออิฐบล็อกสามสิบก้อนซื้อปูน ก่อหนึ่งลูกปูนฉาบยี่สิบลูกอย่างเงี้ยครับ เหล็กเส้นสิบเส้นอย่างเงี้ย ปูนทับหลังปูนเขียวปูนแดงอะไรก็ว่าไปนะครับ แต่ สิ่งสุดท้ายเนี่ยที่เราไม่ได้ลงนะครับไม่ได้ลงในรายการประมาณการก็คือว่า เกียงฉาบเอาจากไหน กระบะฉาบจากไหนฟองน้ำเอาจากไหน นะครับดอกเจาะปูนนะครับดอกโรตารี่เจาะปูนเอาจากไหนมันมันเราไม่ได้ลงลึกขนาดนั้นนะครับ ถ้าลงเราลงลึกเนี่ยแต่ละงานเนี่ย มันจะมีเยอะมากนะครับ น็อตแต่ละตัวเนี่ยที่เราจะใช้เนี่ย บางทีเราก็ไม่ได้ลงนะครับ แล้วก็บางทีเราคิดว่า เราทำครบแล้วเราประมาณการครบแล้วแต่ว่ามันไม่ครบหรอกครับ มันไม่ครบ ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ใบตัดเหล็กใบตัดปูนอย่างเงี้ย เอ็นอย่างเงี้ยคือเราไม่ได้ลงลึกขนาดนั้นนะครับ แต่เราจะรวบรัดตัดตอนคือว่าเงินแก้ปัญหานะครับ ห้าร้อยก็ว่าไปหนึ่งพันก็ว่าไปนะครับ แต่ส่วนนี้ไม่ไม่ไม่ได้มีผลกำไรอะไรมาก นะ บางคนก็บอกทำไมมึงต้อง เอ้ย พันทำไมมึงต้องเอาลงด้วยวะเงินแก้ปัญหา ครับเราเราเราไม่มีเงินถุงเงินถังนะครับเราจะต้อง เอาเงินแก้ปัญหาไว้ นะครับต้องมีเงินแก้ปัญหาไว้ เวลาไปทำงานอะไรต่างๆครับ ตั้งแต่ผมบรรจุรับราชการมาออกสนามหรืออะไรต่างๆเนี่ยมันจะมีเงินแก้ปัญหานะครับ นั่นเป็นข้อหนึ่งที่เราจะต้องทำ ครับ ส่วน ปัจจุบันนี้ก็ก็ทำเหมือนกันครับแต่ว่าให้ตัดออก ให้ตัดออกก็ไม่ไม่ทราบเหตุผลเหมือนกันแต่ก็พยายามอธิบายไปแล้วถ้าไม่มีเงินส่วนนี้มัน มันทำงานไม่ได้เขาก็พยายามให้ตัดออกนะครับเราก็ตัดออกนะครับ สิ่งนี้ที่สุดก็เลิกนะครับไม่ต้องทำ ไม่ต้องมีปัญหานะครับ ช่วงที่ผ่านมาก็ทำงานที่กองร้อยเข้าเวรก็ไม่ได้ลำบากอะไรนะครับสบายใจนะครับ เข้าเวรเสร็จแล้วออกเวรก็กลับบ้าน ก็มีแค่นี้ไม่ต้องรับผิดชอบลูกน้องไม่ต้องหาลูกน้องอะไรอย่างเงี้ย เราก็สบายใจ ฝากไว้นะครับสำหรับหลายๆท่านที่จะ ทำงาน ขอบคุณมากครับ